ひとつめは愛。あなたと私はひとつ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งนี่ก็สกู๊ป Doraemon กับ ห้า อันดับฉากเด็ด Doraemon สงครามหุ่นเหล็กเวอร์ชั่นดั้งเดิมกันนะครับ ก็ตามธรรมเนียมผมก็ทำเรียงภาคมาเนาะครั้งนี้เป็นภาคสงครามหุ่นเหล็กนะครับ จะมีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับปลอ spoil นะครับ อันดับที่ ห้า กองทัพหุ่นยนต์บุก หลังจากที่รู้เนี่ย วางแผนเตรียมกองทัพเมกาโทเปียบุกมายังโลกอย่างลับๆตอนแรกว่าเธอกะคงบุกแบบ กวาดล้างทีเดียวเลยแต่พอเห็นว่าของเสียของโนบิตะ Doraemon มีประโยชน์ไงก็เลยอ่ะงั้นสร้างฐานลับเพื่อวาร์ปแก๊งหุ่นยนต์ของเธอเนี่ยมายังโลกผ่านโลกกระจก และต่อมาพวก Doraemon เนี่ยพอรู้เข้าก็เหมือนใช้แผนโต้กลับไงเพื่อไม่ให้คนบนโลกรู้เรื่องหรือมีภัยเนี่ยก็ต้องหลอกล่อกองทัพหุ่นยนต์เนี่ยมายังโลกกระจกนะครับแล้วก็ต่อสู้ที่นั่น แต่เราก็เห็นว่าถึงแม้ Doraemon จะมีของวิเศษจริงๆ Doraemon เป็นของวิเศษของโกงอยู่นะแต่ไม่ใช้นะครับ แต่เราก็เห็นว่ากองทัพมันมีมากมายมหาศาลก็แหมเขาจะทำลายล้างโลกนะกองทัพหุ่นยนต์มันก็ต้องมาประมาณนั้นนะครับ ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่น่ากลัวพอสมควรนะครับฉากที่หุ่นยนต์เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาเหนือทะเลสาบอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มโจมตีเมืองแต่ละเมืองนะครับแน่นอนหุ่นยนต์นี่คือแบบสะใจมากๆโอ้เมืองถูกทำลายแต่พวกเขาก็ตกใจแปลกๆไงงงว่าเอ้ยไอ้ผู้คนหายไปไหนหมดไม่มีใครตอบโต้ไม่มีสัญญาณการตอบโต้เลยหรือว่าเขาหนีไปหมดแล้วอะไรแบบนั้นนะครับ จนตอนหลังหุ่นยนต์ก็ไม่รู้ว่าอ้าวเฮ้ยตัวเองโดนหลอกนี่หว่าข้อมูลของโลกที่รับรู้มาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้โลกนี่มันกลับด้านนะครับพอมันเลยโกรธมากนะครับว่าตัวเองโดนหลอกมานะครับ ก็นับว่ากองทัพหุ่นยนต์เนี่ยเป็นหนึ่งในศัตรูของ Doraemon ที่โหดที่สุดนะครับเนื่องจากด้วยจำนวนมันด้วยเนาะ อันดับที่สี่ลิลูรุแปลพัก เราก็เจอลิลูนั้นตอนแรกเนี่ยเธอก็เป็นหุ่นยนต์ของเมกาโทเปียเป้าหมายคือเป็นกึ่งๆ spy ไงส่งหุ่นยนต์ซานตาคลอสมายังโลกแล้วก็ส่งข้อมูลมาแล้วก็สร้างฐานทัพหุ่นยนต์เพื่อมาบุกโลกใช่ไหมและพอเธอมารู้จักโนบิตะเนี่ยตอนแรกเธอก็สนใจโนบิตะในแง่ว่าเออขอให้ความร่วมมือดีกะว่าถ้าเกิดโลกเนี่ยโดนยึดครองได้เนี่ยก็จะมีโนบิตะเนี่ยที่โดนปฏิบัติเป็นพิเศษนะครับไม่รู้ว่ามันพิเศษแบบไหนนะแต่ระหว่างที่ได้ล่ากันเนี่ยเออตัวซานตาคลอสเกิดรู้เนี่ยเกิดระเบิดตูมขึ้นมานะครับและนั่นทำให้รู้เนี่ยเออบาดเจ็บสาหัสนะครับซึ่งต่อมาเธอก็เจอกับเพื่อนแท้อีกคนหนึ่งของเธอนะครับชิซุกะนั่นเองนะครับ เรียกว่าด้วยความใจดีของชิซุกะเนี่ยที่ทำให้รู้เนี่ยเออเกิดเปลี่ยนใจนะครับเธอก็ดูชิซุกะคอยรักษาบาดแผลเธอก็เออชิซุกะเคยบอกเนี่ยว่ามนุษย์เราเนี่ยมนุษย์กับเมกาโทเปียจริงก็ไม่ต่างกันหรอกเมกาโทเปียก็ ทำลายล้างไอ้ทำเผ่าพันธุ์อื่นไม่ต่างจากมนุษย์เท่าไหร่นะครับ และพอริรุเริ่มเออเห็นพฤติกรรมของพ่อโนบิตะ Doraemon เนี่ยเธอก็เริ่มลังเลว่าสิ่งตัวเองทำเนี่ยสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาตลอดเนี่ยสิ่งที่แบบ เมกาโทเปียรุ่นบรรพบุรุษสั่งสมสั่งสอนมาตลอดเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเองก็ไม่แตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นอะไรแบบนั้น จนกระทั่งตอนที่เธอหนีนะครับแอบหนีมาแล้วมาเจอกับโนบิตะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเธอรู้ว่าโนบิตะมันบัฟหรือว่าเธอต้องการให้โนบิตะยิงเธอทิ้งหรือเปล่านะครับเธอก็ท้าโนบิตะยิงเธอเลยนะครับถ้าเกิดอยากหยุดกองทัพหุ่นยนต์อะไรแบบนั้นแน่นอนโนบิตะก็ไม่ยอมนะครับ ริรุก็อาจโจมตีโนบิตะแต่เธอก็ไม่ได้ฆ่านะครับแค่ให้โนบิตะสลบไปเฉย ระหว่างนั้นเธอก็ไปคุยกับ นายพลของกองทัพเมกาโทเปียเราก็เจอว่าริรุนั้นเปลี่ยนใจนะครับเธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมว่าเออ เธอก็เกลี้ยกล่อมมนุษย์ไม่ร้ายขนาดนั้นตรงข้ามเลยพวกเราเนี่ยแหละทำสิ่งที่ผิดอะไรแบบนั้นนะครับแน่นอน นายพลมันก็โกรธสิแต่มันจะจับมันจะจับริรุไปประหารนะครับถึงแม้จะเป็นฉากเล็กน้อยแต่เราก็เห็นว่าเออริรุนั้นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับ ก็เป็นฉากที่เธอเนี่ยเออเริ่มแปรพักมาอยู่ฝั่งมนุษย์นะครับ อันดับที่สาม พลังของหุ่นยนต์ซานตาคลอส ตอนแรกที่หุ่นยนต์มันมาทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยโนบิตะคิดว่า Doraemon มันซื้อมาให้นะครับเพราะโนบิตะอยากได้หุ่นยนต์ แต่พอหุ่นยนต์มันตัวใหญ่มากนะครับ Doraemon ก็เลยอ่ะงั้นสร้างโลกกระจกขึ้นมาเพื่อให้ประกอบหุ่นยนต์ได้แล้วก็ กระโดดโลดเต้นในโลกกระจกได้โดยที่ไม่มีใครรู้นะครับ โนบิตะคิดเออหุ่นยนต์นี่ก็เป็นหุ่นยนต์ของเล่นแล้วมั้งคือเอาหุ่นยนต์ของใครไม่รู้มาใช้โดยที่ไม่ถามเลยว่าไอ้นี่มันเป็นของใครนะครับ แต่ไปว่าคือมันเอามาเล่นนะครับแกก็โจชิซุกะมาเล่นด้วยนะครับตอนแรกก็ไปฉะเอิญรักดีนะครับแบบหุ่นยนต์แม่งลอยลอยเหนือน้ำอะไรแบบนั้นนะครับ จนกระทั่งชิซุกะเนี่ยเผลอไปกดปุ่มหนึ่งเข้าเราก็เห็นว่ามันปุ่มเลเซอร์นะครับที่ยิงทีนี่คือตึกหายไปเลยนะครับ คราวนี้ชิซุกะพวก Doraemon ก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่หุ่นยนต์เด็กเล่นแล้วอันนี้มันคือหุ่นสงครามนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่านี่คือเริ่มเข้าสู่ moment dark dark ของ Doraemon ภาคนี้แล้วนะครับชิซุกะนี่คือแบบตกใจมากเพราะเธอกลัวว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยที่ยิงไปเนี่ยถ้าเกิดมีคนอยู่จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ด้วยความที่ชิซุกะก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเนาะ โนบิตะ Doraemon ก็เลยกล่าวว่าอ่ะสงสัยงั้นคงต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับไม่ให้บอกใครจนกระทั่งริรุที่เป็นเจ้าของจริงมานะครับ ก็ถือเออเป็นฉากเปิดของตัวของหุ่นยนต์ซานตาคลอสที่ออกมาน่ากลัวดีนะครับให้เรารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดานะครับ อันดับที่สองอันนี้ส่วนตัวส่วนตัวนะครับจำได้ตอนสมัยเด็กนี่คือแบบผมตกใจมากที่เห็นฉากนี้นะครับนั่นคือริวรู้เปลือย ปกติตัวละครคลาสสิกเนี่ยชิซุกะเปลือยมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ชิซุกะเนี่ยหมายเธอเป็นเด็ก เธอเป็นเด็กประถมนะครับผมไม่มีอะไรมากแต่รู้เนี่ยผมคิดว่าเธอไม่ใช่เด็กประถมรูปร่างเธอน่าอยู่ประมาณมัธยมนะครับ และด้วยความที่ฉากเปลือยส่วนใหญ่มันมาจากชิซุกะน้ำเราจึงไม่เคยเห็นฉากเปลือยในอิริยาบถที่รักษาบาดแผลมาก่อนแต่ผมติดตามากนะครับในสมัยเด็ก เขาตอนที่รู้บาดเจ็บสาหัสตอนที่ชิซุกะไปช่วยเธอเกือบโดนฆ่าอีกต่างหากนะครับ Doraemon ก็เห็นว่าเออรักษาริรุดีกว่านะครับเผื่อจะรู้เรื่องข้อมูลของเมกาโทเปียนะครับชิซุกะก็รักษาคนเดียวเนาะด้วยความที่ร่างกายของริรุถึงแม้จะเป็นหุ่นยนต์แต่ร่างกายก็เป็นผู้หญิงนะครับเราก็เห็นร่างเปลือยของริรุเกือบทั้งตัวนะครับอย่างที่บอกมันไม่ได้ฉากที่สำคัญอะไรมากแต่มันติดตาผมในวัยเด็กมากนะครับ ผมก็เลยให้อยู่อันดับสองซะเลยนะครับและอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ ฉากเด็ดของภาคนี้ก็หนีพ้นฉากจบก็คือฉากจากลากันนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าชิซุกะรู้ว่าเอ้ย วิธีจะหยุด สงครามครั้งนี้เนี่ยยังไงพวก Doraemon ไม่ก็แพ้อยู่แล้วนะครับก็เลยต้องย้อนเวลาไปยังต้นบรรพบุรุษของเมกาโทเปียให้เปลี่ยนแนวคิดเรื่องหุ่นยนต์ผู้เป็นแบบศูนย์กลางจักรวาลนู่นนั่นหุ่นยนต์จะยึดครองจักรวาลอะไรแบบนั้นนะครับเธอก็เลยย้อนไปหาพระเจ้าผู้สร้างเมกาโทเปียทั้งหมดซึ่งก็เห็นว่าก็คนธรรมดาแหละที่สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งตอนชิซุกะก็ไม่ได้คิดว่าเออการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้ริรุหายไปแต่ตอนหลังก็รู้ว่าเออถ้าเกิดเปลี่ยนเนี่ยเธอจะหายไปแต่ริรุตัดสินใจยอมนะครับ เพื่อปกป้องเพื่อนๆของเธอเนาะ เราก็เห็นว่าเออพวกโนบิตะเนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับจู่ๆหุ่นยนต์ก็หายไปทุกคนก็ดีใจนะครับแต่ฉากตัดกลับไปที่อ่ะชิซุกะกับตัวริรุนะครับริรุที่ร่างกายก็หายไปนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ริรุยอมรับว่าเออชิซุกะเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันอะไรแบบนั้นก่อนที่เธอจะหายไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าถึงแม้จะเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมที่เขาก็ไม่กะจะขายซึ้งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถือว่าทำออกมาได้โอเคได้ดีมากๆนะครับ เราถึงตอนท้ายเรื่องที่อาจจะไม่ make sense แล้วก็งงแปลกๆนะครับว่าทำไมเธอถึงมาหาโนบิตะนะครับนั่นคือตอนจบที่โนบิตะเนี่ยกำลังเรียนตามปกติแล้วจู่ริรุเนี่ยก็บินมาหาและเธอก็บินจากไปนะครับคือเธอไม่บินไปหาชิซุกะเลยอ่ะ ทำไมวะ ขณะที่เมื่อดูจากความสนิทแล้วเนี่ยน่าจะสนิทกับชิซุกะมากกว่านะครับ แต่อาจจะมาจากพล็อตไงเพราะว่าโนบิตะพระเอกอะเนาะ โนบิตะก็วิ่งบอกเพื่อนว่าเอ้ยเจอริรุด้วยหลายคนก็ไม่เชื่อว่าเจอจริงๆเหรออะไรแบบนั้นนะครับและฉากจบก็จบด้วยริรุเนี่ย เออบินไปรอบๆโลกแล้วก็นอกจักรวาลไปนะครับ ก็นับเป็นอย่างฉากจบที่สุด Doraemon The Movie เรื่องหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็น movie ที่ดีมากด้วยจนกระทั่งมารีเมคและดีขึ้นไปอีกนะครับแน่นอนผมจะเล่าส่วนของรีเมคในคลิปถัดๆไปแต่ต้องเรียงภาคนะครับคงอีกนานเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมชอบฉากไหนใน Doraemon สงครามหุ่นเหล็กเวอร์ชันเดิมก็บอกก็ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็จากใบเหมือนเดิมผมจะแต่งแฟนฟิกไว้เป็นเด็กดีนะครับก็เป็นแฟนฟิกโนบิตะฮาเร็มแบบที่ผมชอบนะครับมีแต่ฮาเร็มแบบ dark dark นะครับ Black Phantom โนบิตะเป็นนักฆ่าหรือเก้าจัดที่โนบิตะไป crossover กับหลายๆเรื่องนะครับ Attack on Titan Fate Stay Night Fate Zero และล่าสุดผมมี plan จะมีสามเรื่องเลยสามเรื่องโอ้โหเรื่องเก่ายังไม่จบเลยนะครับมีโนบิตะ crossover กับเกม spoil แล้วกัน Mass Effect นะครับอ่าอีกอันนึงก็เป็น crossover กับเกมซอมบี้สองเกม Dying Light กับ Biohazard กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็โนบิตะ crossover กับ Sailor Moon นะครับ ทั้งสามเรื่องที่ผมวางโครงเรื่องไปคร่าวๆแล้วนะครับ แต่คงยังไม่แต่งหรือหรอกแต่แต่งแน่นอนนะครับ เพราะว่ากะว่าจะเอาโนบิตะ Attack on Titan ให้จบก่อนนะครับ เพราะเรื่องนี้น่าจะจบไวแหละ เพราะว่าไอฉากหลังบทของมาเลจะไม่เหมือนของอนิเมะหรือของต้นฉบับเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้ลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจาก Art Talkative ของกอซิล่าเอยรูบี้เอยปาสเบย Doraemon เพียเตอร์เทเมเตอร์คอมไมคอเคอร์ก็ติดตามได้นะครับ ผมมีเฟซบุ๊กฝ่ายตัวเคยถามทางในเฟซได้ในทูไม่สตอปเท่าไหร่สำหรับวันนี้กับตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ